ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox ใน map Task Force นะครับ ซึ่ง map นี้จะเป็น map แนว shooting ที่มีเนื้อเรื่อง ซึ่งน่าจะเรียกเนื้อเรื่องได้ละมั้ง โดย map นี้นั้นผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว แล้วช่วงนั้นที่ผมเล่นผมก็อยากที่จะ cast แต่ว่าก็ไม่มีเวลาที่จะ cast เพราะไป เล่นเกมอื่นอย่างเกม Genshin อยู่ ก็ นี่คือได้เวลาที่จะมาอัดเกมนี้สักทีเอ้ย map นี้สิแม่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า map นี้มันเป็น map แนว shooting ที่ มีเนื้อเรื่องหรือ mission อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 4 mission คือ 4 mission เนี่ยจะแตกต่างกันทั้งสถานที่แล้วก็ จะเรียกว่าไงล่ะ เรียกว่าภารกิจ รูปแบบภารกิจที่ต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน แหม โดย แบบนี้จะเป็นสร้างห้องและจอยห้องอย่างที่ก็เหมือนกับเกม shooting ทั่วไป แต่ต่างกันตรงที่ว่าการสร้างห้องเกมนี้คุณต้องเลือกสักหนึ่ง mission มา แค่ mission เดียวพอ ซึ่ง พอกดสร้างปั๊บมันจะสร้าง ห้องนั้นเฉพาะ mission นั้นเลย แต่ว่า ผิดกับการจอยเข้า ซึ่งจอยเข้าอ่ะ มันได้ทุก map ซึ่งผมจะเข้าเล่น map ล่าสุดละกัน แต่เกมนี้ ขึ้นอยู่ว่าเจ้าของจะรับไหมเนี่ย ถ้าคือกดไปแล้วไม่ใช่ว่าเฮ้ย จะเข้าไปเล่นได้เลย ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับเจ้าของห้องว่าจะรับเราไหม ถ้าเจ้าของห้องรับเรา เราก็จะเข้าไปสู่ห้องของเขาได้ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องขอตัดนะครับ เพราะว่า เกมนี้มัน เรียกว่า ต้องใช้เวลานิดนึงในการทั้งจะ เจ้าของห้องจะรับเราเข้าห้องไหมหรือการโหลดเกมด้วย ซึ่งก็ต้องตัดนะครับ
5 minutes later.
มาพอเข้าเกมแล้วมันจะเป็นหน้าแบบนี้ครับ ซึ่ง ก็นี่ที่ผมเข้า mission เนื้อภารกิจก็คือเป็นภารกิจล่าสุดที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ซึ่งมาเราก็มาเลือกปืนกันเลย ด้วยปืนเนี่ยมันก็เป็นปืนตายตัวครับ แค่ว่าเราต้องเลือกอุปกรณ์เสริม เช่นเก็บเสียง เพิ่มที่เล็งยิงไฟฉายเลเซอร์ แล้วก็ตัว scope แค่นั้นเลย ซึ่งผมเอาตัว scope ตัวนี้ด้วยกัน ACOG ซึ่ง เกมที่แล้วผมก็โชว์ให้เห็นแล้วแหละว่า ACOG มันเป็น scope แบบไหน ซึ่งแล้วก็เกมนี้ผมแนะนำให้เอาไฟฉายนะครับ นี่ทั้งปืนพกแล้วก็ปืนหลักจะเป็นปืนที่เขากำหนดมาให้เลยตายตัว ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเหมือน จะเรียกว่าไงล่ะเรียกว่าอาชีพไม่ใช่พื้นฐานมั้ง อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจแต่ให้ผมแนะนำ ให้เลือก medic ไว้ก่อนครับ พูดเลย เพราะว่าเกมนี้นั้นค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ได้ตายเร็ว แต่ว่าค่อนข้างที่จะว่าถ้าฮิวนี่ก็ต้องจำเป็น มาเริ่มกันเลย ชืบ นี่ก็เป็นบรรยากาศในเกมก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่ง ผมว่ามันสมจริงดี เกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องบรรยากาศและอะไรต่างๆ มันค่อนข้างที่จะสมจริงใช้ได้เลย แล้วก็เกมนี้ผมลืมบอกอย่างหนึ่งคือ จากที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ว่า ผมแบบเป็นแกมมา 13 ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนหน่วย จริงๆมันไม่เชิงว่าเป็นหน่วยแบบตายตัวครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อหน่วยได้ แล้วก็ภารกิจ ที่เรามาเล่นนี้ก็คือเราได้เจอกับ SCP 096 แหมผมว่าต้องรู้จักแน่นอนล่ะท่านผู้ชมทุกคนต้องรู้จักกับ 096 แน่ๆ โอ้ บอกว่าเสียงเกมพอไม่กบแล้วเนี่ย ชืบ ปึ๊บ แหม่ ก็จะเห็นนะครับว่าเกมเนี้ยทั้งเรื่องบรรยากาศท่าทางอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างสมจริง โดยกระสุนปืนนี่เราจะไม่รู้ มันจะไม่ขึ้นเลยอย่างที่ เกมทั่วไปที่มันจะขึ้นขวาล่าง หรือเปล่านะ น่าจะขวาล่างแหละ จะโชว์ว่าเอ้ย ปืนนี้เรายิงได้กี่นัดมีแม็กเท่าไหร่ แต่เกมเนี้ย การเช็คเราต้องกด R ค้างครับ เพื่อเช็คว่าเอ้ยแม็กเรามีเท่าไหร่ กระสุนมีเท่าไหร่ ซึ่งผมว่ามันดี แล้วก็เกมนี้ยังมีรายละเอียดต่างๆ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าอยู่ทางขวา นะครับ ว่ามันจะบอกแบบชัดเจน ซึ่งผมนะอย่างที่ผมบอกว่าแนะนำให้เอา medic มาเพราะว่าเลือดอะทางซ้ายเล็กๆ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นนะ ว่า ถ้าพื้นฐานมาปั๊บมันจะให้แค่6เท่านั้นครับ มันจะให้แค่6ซึ่งถ้าเราเอาเป็นเหมือนอาชีพ medic เนี่ยก็จะคือจะได้ถึง8ก็คือเพิ่มมา2อัน ก็จะมีแค่3สาย ซึ่งไอ้2สายที่ผมไม่ได้เลือกนะผมไม่รู้อยู่ดีว่ามันทำอะไรได้ มา ซึ่ง แนะนำถ้าเอาสโคปแบบนี้มา ถ้าเป็นระยะประชิดเงี้ย ให้เป็นแบบเอียงข้าง ซึ่งโดยการกด Z ปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อย่างที่ผมบอกว่า แนะนำให้เอาไฟฉายมาถ้าเป็นไปได้ มา ไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ ไม่กระตุกนะ รีบไปไหน เอาล่ะไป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  โอ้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  แบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่ก็คือเรื่องบั๊กของเกมนี้ อาจจะมีข้อเสียอยู่เรื่องบั๊กของเกมนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้บางครั้งก็มีบั๊กคือเช่นประตูไม่ปิดบ้าง หรืออะไรต่างๆนานาบ้าง ซึ่ง บอกเลยว่าถ้ามาเยอะจะดีมาก ปึ๊บเรียบร้อย ถ้ามาเยอะจะดีมาก ซึ่ง จริงๆแบบนี้มัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม มันจำกัดแค่6 จริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่ผมก็งงเหมือนกัน ซึ่ง แหมถ้าเกิดว่าจะซื้อให้มันมากกว่านี้ก็คือต้องเสีย game pass ซึ่งผมเห็นละราคาโคตรแพงด้วย 400 เสีย Robux มั่งครับผม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ โคตรแพงเลยท่านผู้ชม ซึ่งแล้วแบบแพ็กเกจนั้นมันก็ไม่มีอะไรแค่แบบว่าเพิ่มจาก6เป็น12แค่นั้นเลย ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มเลยอะ แหม ผมบอก ซึ่งก็นะ แต่ใครอยากได้12คนก็เอาเลย ผมไม่ได้ห้าม แต่ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน แหม ผมบอกแล้วไงว่าเกมนี้มันให้เรื่องบรรยากาศ ผมเลยค่อนข้างชอบเกมนี้อยู่ มันให้เรื่องบรรยากาศอะไรเงี้ย คือมันจะไม่มีแบบ แบบว่าเป็นเหมือนหลายๆเกมที่แบบบรรยากาศมันไม่ค่อยให้เท่าไหร่ แต่อันนี้มันจะให้คือแบบเราไปเป็นหน่วยแบบหน่วยนึงเลย แค่ง่ายๆคือทำภารกิจ ไอ้แมปที่ผมลงเกี่ยวกับสอนพื้นฐานระบบเข้าใจคร่าวๆอ่ะ2คลิปที่แล้วอ่ะ คือ ผมว่ามันก็ดีนะ แต่ว่าอันนี้มันแค่ว่าอันนี้มันชัดเจนกว่า ตรงนี้มันเป็นเล่นแบบ6คน 6คนคือหน่วยนึง ลงไปทำภารกิจให้สำเร็จแค่นั้นเลย จื๊บมา ปึ๊บ เช็คดูเลย แล้วก็อย่ายิงก็อย่ายิงเพลินด้วยละกัน เพราะเกมนี้เรียกว่า ถ้าเรายิงเพลินเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ เฮ้ย มีอะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แล้วเกมนี้ระวังโดนยิงโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะท่านผู้ชมจะกว่าจะโดนกว่าจะรู้ตัวก็อาจจะโดนยิงแล้ว ทำไมยิงไม่โดนวะ เฮ้ย ขอเพื่อน ชึบ แหม เช็คกระสุนแป๊บ เหลือ9นัด ถ้าโชคดีก็คือยิงตายภายในไม่กี่ เอื้อ ก็ ครับ เรียกว่า มีดาวครับ ซึ่ง ดูนะครับว่าเพื่อนมันจะอันนี้ไหม มาชุบผมไหม ซึ่ง ผมว่าน่าจะไม่อะ ทำไมก็คือเตรียมเข้าแมปใหม่ เตรียมเข้าใหม่แล้วเตรียมสคริปต์มาถึงตรงนี้ได้เลย โอ้เพื่อนชุบครับ โอ้ ขอบคุณมาก โอ้ อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้ค่อนข้างจะสมจริง ชึบ มีสัญลักษณ์บอกคอยบอกด้วยว่าเพื่อนในดาวตรงไหน ทำให้เพื่อนไปได้ถูกจุด จริงๆผมกดฮิวก็ได้นะ แต่ผมเมื่อกี้ว่าผมจะเข้าไปดูศัตรูว่ามันยังมีเหลือไหม ถ้ามีเหลือก็โอเคอยู่ ก็คืออาจจะเก็บเลย แต่ว่าเมื่อกี้โดนยิงก่อนก็เลยล้มครับ แหม แล้วเกมนี้ค่อนข้างจะหลงกันหลง map ได้ไงนะท่านผู้ชม ขอเตือนก่อน เพราะว่า map มันกว้าง แต่มันไม่ได้กว้างแบบเหมือน ส่วนมันคลิปมันแบบ เหมือน map อะไรนะ อ๋อ Black Hawk Rescue นะครับ ซึ่ง map นั้นมันกว้าง แล้วคือมันโหลดทั้ง map แต่อันนี้มันแยกกันไปเลย เพราะงั้น ผมเลยรู้สึกว่า มันต่างจากBlack Hawk Rescue มาก เพราะว่าอันนั้นคือ ทุกครั้งที่เราออกจากพื้นที่เก่าอะ แล้วไปยังพื้นที่แบบใหม่ ถึงแม้เราจะไปหลายรอบแล้วเถอะ มันก็ยังจะโหลดอยู่เรื่อยๆ ซึ่งผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ค่อยชอบอะไร เพราะว่า มันแบบว่าไปที่เดิมไปที่เดิม แต่ก็ต้องมานั่งโหลด รอโหลดให้มันโหลดใหม่ตลอด ซึ่งเป็นปัญหามาก ก็เลยไม่เข้าใจว่า เฮ้ย จะโหลดอะไรหนา ผมก็งงบางครั้ง แหม ว่าแต่ ทำไมรู้สึก เห็นกันอยู่แค่ประมาณ4คนวะเนี่ย เพื่อนอีกคนหนึ่งหายไปไหน เพราะเกมนี้มันไม่บอกตำแหน่งเพื่อนนะครับ คือถ้าหลงปั๊บคือ ลำบากแน่นอนครับ ผมพูดเลย แล้วโชคดีที่แมปนี้ผมไม่เคยหลงด้วย ผมไม่เคยหลงสัก mission หนึ่งอ่ะ ผมรู้ทางด้วยซ้ำ ยกเว้นที่มันมาใหม่อย่างอันนี้นะ โอ้ภารกิจขึ้นละ ให้หา 096 โอ้ มันไหลแล้วไงล่ะ ว่า096 ท่านผู้ชมก็คงจะรู้กิตติศัพท์ของมันอยู่แล้ว แหม่ ค่อนข้างจะรู้ ไหน มันอยู่ไหนวะ ไหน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  ไหน มันอยู่ไหน แล้วหายไปไหนคนนึงเนี่ย มากัน6คนไม่ใช่หรือไง หายไปไหนคนนึง โอ้ย โอเค หมอบไป หมอบ หมอบ แล้วบอกกิตติศัพท์ของ 096 คือ ต้องห้ามมองตามัน ไม่งั้นมันวิ่งแบบหมอบไปเลย เหมือนได้ยินเสียง หายไปไหนคนหนึ่ง เฮ้ย บ้าเอ้ย ผมดันไปเผลอมองมัน ยิงไปก่อนยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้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  ไอ้ เออ เรียบร้อยครับผม ดาวเรียบร้อย ก็พอไปเผลอมองหน้ามัน แหม ใครมันจะไปเห็นมันอันนี้แหละ ก็ ผมคงมาโชว์ได้ประมาณเท่านี้แหละคงไม่ได้มาเจาะลึกอะไรมากของแบบนี้แหละคง ว่าให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นเองดีกว่าว่าสุดท้ายมันจะเป็นไงแต่ว่า มาดูกล้องเพื่อนแบบนี้ก็เจ๋งดีอ่ะ แหม ไหน เรามาดูกล้องเพื่อนดูนะครับว่าเพื่อนจะทำไง คือผมมันไป จะมองเห็นมันแล้วอ่ะ เห็นตามันแต่ไกลเลย แหม แสดงว่าดูได้แค่หัวห้องคนเดียวใช่ไหมเนี่ย น่าเสียดายจริงๆอ่ะก็ คงจบแบบเท่านี้แหละคือผมอยากให้ท่านผู้ชมมาลองเล่นแบบนี้เองดู คงไม่ได้มาเล่นให้จบหรอกว่าเนื้อเรื่องเป็นแบบไหน ซึ่งผมจะไปเล่นเองเพราะว่า ผมก็อยากรู้นะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นแบบไหน ซึ่งอันนี้ผมพลาดอย่างที่บอก ซึ่งผมลืมไปกิตติศักดิ์ ผมไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่า ผมเห็นคือเหมือนผมเห็นมันแค่เสี้ยววิอ่ะแล้วมันก็เห็นผมด้วย ก็เลยทำให้แหม ช่วยไม่ได้นะก็เช่นเคยครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมไหนแล้วทำอะไรในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมากับเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ ก็และอย่าลืม ไปเล่นกันนะครับแบบนี้แนะนำ นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
お前はもう死んでいる。